ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่เก็บตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่สนามอาร์พายฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งจังหวัดเชียงใหม่ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี โดยการฝึกซ้อมในวันนี้ฟุตุชิ อิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นนำทัพติวเข้มท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา โดยเน้นไปที่การเข้าทำประตูในหลากหลายรูปแบบ และการยืนตำแหน่งในเกมรับ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการจบสกอร์ ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ทีมชาติไทยพบติมอร์เลสเต้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ทีมชาติไทยพบอิรัก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ สอง กรกฎาคม ทีมชาติไทยพบมองโกเลีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที และนัดสุดท้ายวันที่ ห้า กรกฎาคม ทีมชาติไทยพบอินเดีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที